น้องนินานะคะข้อนี้นะ เพิ่มหนึ่ง
เพิ่มหนึ่ง
ตัวต่อไปเพิ่มเจ็ด
เพิ่มเจ็ด
ข้างบน1เม็ดข้างล่าง2เม็ดรวบเข้าพร้อมกัน ใช่ ลดเจ็ดข้างบน1เม็ดข้างล่าง2เม็ดแยกออกพร้อมกัน เซตศูนย์ตอบ
1เม็ด
ถูกต้องเขียนคำตอบลงเลยค่ะ มา ข้อต่อไปเพิ่มเจ็ด
เพิ่มเจ็ด
ข้างบน1เมตรข้างล่าง2เมตร ถูกต้อง ตัวต่อไป ตัวต่อไป เซตศูนย์ตอบ
ห้า
เขียนเลยค่ะ แบบนี้เลข5มาข้อต่อไป
เจ็ดหนึ่งห้า
เซตศูนย์ตอบ
1เม็ด
ถูกต้อง เก่งมากค่ะ